ใช่ เล่นพระใหม่ทั้งลุ้นทั้งสนุกทั้งเจ็บตัวครับ <laughs> คุณบุญหนาสวัสดีครับแต่ผมบอกให้นะ เจ็บก็เจ็บไม่หนักหรอก พระใหม่นะฮะนะเจ็บเนี่ยนะครับเราเช่ามากล่องหนึ่งใช่ไหมร้อยองค์นะ เราเจ็บเจ็บทีละร้อยนะ แต่พระเก่าเจ็บทีละองค์นะ แล้วเจ็บลึกด้วยนะผมจะบอกให้ <laughs> พระเก่านี่เจ็บทีละองค์นะแต่พระใหม่นี่เจ็บทีละร้อยองค์นะ นั่นมันผิดกันนะ มันไม่จี๊ดนะเจ็บเหมือนกันแต่มันไม่จี๊ดนะแต่ถ้าเป็นพระเก่าเนี่ยคุณเจ็บจี๊ดนะผมจะบอกให้ นะโดนองค์ละเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยโอ้โหจี๊ดเลยขึ้นสมองเลยปี๊ดปี๊ดเลย นะคุณกัญญาสวัสดีค่ะเข้าใหม่ค่ะอาจารย์โอ้โห แหมชุ่มฉ่ำนะผมอยากให้ผู้หญิงเข้ามาทักทายกันเยอะๆนะ นะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นนะเป็นหัวงูอะไรนะครับไม่มีอะฮะเพียงแต่ว่าอยากจะให้ผู้หญิงมาติดตามรายการพระกันเยอะๆนะครับ นะคุณขจรศักดิ์วันนี้มีข่าวสารอะไรบ้างครับเดี๋ยวติดตามฮะคุณศักดิ์ปู่เร็วมีอนาคตไหมครับคุณวรทัศน์สวัสดีครับอาจารย์และพี่แดงครอบครัว เค เอ็น คุณเอกชแวบมงคลวัตถุมงคลชิ้นแรกนะชิ้นแรกในปีนี้ของผมคือสิงห์ป้อนเหยื่อหลวงปู่แขกครับโอ้โหของดีอ่ะนะคุณสิทธินันนะคุณพุทธินันสวัสดีปีใหม่ครับคุณธนภพคนเล่นคนร้องก็มีกำลังใจเป็นไปได้ของมาลัยติดดาวจะเป็นแรงผลักดันยิ่งขึ้น <laughs> เออนะพูดเข้าท่านักสู้เพื่อชีวิตสวัสดีครับพรที่ดีสวัสดีค่ะติดตามอยู่ค่ะโอ้โห เห็นไหมติดตามแต่ไม่เปิดเผยตัวตนนะครับนะมีผู้หญิงหลายท่าน นะผู้หญิงหลายท่านที่เข้ามาติดตามผมอยากให้เข้ามาติดตามฮะ ผมบอกนะครับว่าพระพันนาเจริญพรกราบนมัสการครับพระอาจารย์คือผมบอกอย่างนี้นะฮะ ผมอยากให้ผู้หญิงเนี่ยเข้ามาติดตามรายการนี้เยอะๆเพราะคุณคือช้างเท้าหน้าของครอบครัว ท่านอยู่บ้านท่านก็โอกาสนะมีรายได้ แล้วก็ช่วยช่วยเหลือครอบครัวได้ ผมอยากให้แม่บ้านคนที่อยู่กับบ้าน เราสามารถมาศึกษาเรื่องพระเครื่องได้ แล้วจริงๆไม่ต้องลงลึก เพียงแต่ดูรายการก็สามารถจะทำเป็นอาชีพเสริมเผลอๆอาชีพหลักสู้สามีได้อีก เผลอๆสามีไปทำงานนอกบ้านแต่ภรรยาอยู่หลังบ้านขายพระสู้สามีได้อีกเผลอๆเงินจะมากกว่าสามีอีก ดูรายการนี้มีบวกผมจะบอกให้ถ้าท่านทำเป็น แล้วเรียนรู้กันไม่ยาก แต่ว่า ท่านก็ต้องศึกษาเพราะว่ามีบางคนเข้ามาบอกว่า <laughs> นะทั้งสนุกทั้งเจ็บ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องพิจารณานะครับผมจะบอกอย่างนั้น ทุกอาชีพมีความเสี่ยงหมดแต่อาชีพนี้นะมีความเสี่ยงแล้วก็มีความสุข ถ้าท่านไม่เล่นสนุกจนเกินไปนะครับ ท่านมีความสุขแน่นอนเพราะท่านได้มีโอกาสร่วมบุญอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านได้ร่วมบุญมามันได้บุญด้วย แล้วท่านก็มีโอกาส จำหน่ายจ่ายแจกให้กับบุคคลอื่นได้ ตรงนี้ถ้าท่านเข้ามาผมบอกว่าท่านทำได้จริงๆลองดูครับ นะคุณสมพลสวัสดีครับอาจารย์คุณสุรศักดิ์สวัสดีครับอาจารย์คุณบุญหนาพระเก่าต้องศึกษาให้ดีไม่แท้ก็ไม่ต้องซื้อไม่เจ็บครับนั่นฮะอันนี้ก็มุมมองนะครับมุมมองไม่แท้ก็ไม่ต้องซื้อไม่เจ็บครับ เวลาคุยเวลาพูดได้ครับแต่เวลาซื้อจริงๆนะเราก็ไม่รู้ว่ามันแท้หรือเปล่ามันก็เจ็บนะครับ <laughs> นะฮะถ้าเราไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่าเนี่ยเพราะจริงๆเราก็คิดว่ามันแท้นั่นแหละ นะฉะนั้นจะเจ็บไม่เจ็บพระเก่านะหรือพระใหม่ก็แล้วแต่มันมีมุมเจ็บอยู่แล้วครับนะจะเจ็บยังไงเท่านั้นเองแต่ถามว่าถ้าเรามีภูมิคุ้มกันดีพยายามศึกษาเรียนรู้นั่นคือภูมิคุ้มกันในตัวเราดีที่สุดฮะคุณสุรศักดิ์สวัสดีครับคุณวิเชียรสวัสดีครับคุณพิทักษ์สวัสดีปีใหม่ครับขอให้สุขภาพแข็งแรงครับขอบคุณครับคุณพิทักษ์นะเราจะใช้น้ำหนักในการพูดคุยทักทายด้วยนะครับเพราะว่ารายการแบบนี้เนี่ย ไม่ค่อยได้มีใคร จัดนะครับ แล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่ผมบอกว่าทั้งคุณและผมได้ ความรู้ไปทั้งคู่ได้ประสบการณ์ไปด้วยนะฮะนายนีใบบุตรสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับนะนี่ฮะเห็นไหมท่านเข้ามาเนี่ย ท่านก็มาเป็นแฟนรายการแล้วก็มาเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่ผมบอกนะฮะว่า เวลาผมจัดรายการเนี่ยผมจัดตั้งแต่ปีห้าหกเนี่ยนะฮะผมจัดรายการมาผมมีความสุขมากผมมีเพื่อนในต่างประเทศจากรายการนี้ฮะ นะมีหลายท่านอยู่อเมริกาฮะ อยู่อเมริกานะครับดูรายการผมอยู่อยู่อิสราเอลดูรายการผมอยู่ฮะที่เป็นคนไทยไปทำงานที่นั่น ที่ไต้หวันที่ฮ่องกงแล้วก็ที่เกาหลีก็ดูรายการอยู่ เวลาที่เขาไปทำงานในต่างแดนเขาก็อยากจะเรียนรู้ว่าพระเครื่องเนี่ยในเมืองไทยเขาเล่นหาอะไรกันอยู่นะครับเขาก็ติดตามรายการนี้ด้วยคุณวิเชียรพระเก่าเจ็บเพราะเซียนครับนะสักพระใหม่ พระใหม่เล่นให้มากๆครับเดี๋ยวนี้ เขาเอารุ่นที่จะออกมายั่วกระแสก่อนเราในฐานะคนจองต้องดูครับรุ่นไหนดังถ้าเราได้ราคาจองรับรองท่วมครับนะสักพระใหม่นะครับอันนี้มุมมองของสักพระใหม่นะครับคุณเอาเข้าจริงนะครับ พระเก่าและพระใหม่เอาที่ท่านชอบ เอาที่ท่านชอบ พระเก่าต้องศึกษาเรียนรู้ค่อนข้างมากหน่อยแต่พระใหม่ไม่จำเป็นต้องศึกษาเรียนรู้ให้มากแต่ว่าเราก็สามารถจะทำเป็นอาชีพได้แล้วก็นะสามารถที่จะเป็นที่พึ่งทางใจได้คุณฉัตรชนกส่งดาวมาเป็นกำลังใจสิบแปดดวงครับฉัตรชนกศูนย์จองพระใหม่นะครับนะขอบคุณนะนะดี นะผมมี หนุมาน ที่เป็นแบบช่อเนี่ยมาโชว์ท่านหน่อย นะหนุมานแบบช่อนี่ของหลวงพ่อทองฮะ หลวงพ่อทอง วัดบ้านไร่จังหวัด นครราชสีมา หลวงพ่อทองท่านเป็นสายของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ นะรุ่นนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับนี่เขาตัดมาเป็นนะแบบนี้เขาหล่อมาเป็นช่อแบบนี้ฮะ ถ้าท่านถามว่าพระใหม่รุ่นไหน มาแรงเนี่ย ผมบอกว่าตอนนี้ มีหลายรุ่นแต่ว่า พระใหม่ผมบอกท่านแล้วนะครับ พระใหม่มีขึ้นมีลง แล้วใช้เวลาขึ้นลงเนี่ยไวมาก เขาแรงเนี่ยมันจะมีแรงอยู่สองช่วงนะพระใหม่นะฮะมีแรงอยู่สองช่วงช่วงแรกคือเปิดจอง ช่วงที่สองคือหลังเสก พระใหม่มีแรงแค่สองช่วง ถ้าถามว่าจะแรงตลอดไปไหมอันนั้นไม่รู้ นะจะแรงตลอดไปหรือเปล่าไม่รู้แต่แรงอยู่สองช่วงแน่นอน ฉะนั้นเนี่ยเวลาท่านเล่นนะท่านเล่นตอนจอง กับตอนหลังเสก ยังไงเนี่ยนะครับถ้าท่านเล่นเป็นเนี่ยมันมีบวก เพราะเดี๋ยวนี้มันมีแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นออกมาเนี่ยออกมาเยอะถ้าคนเล่นเป็นเนี่ยแล้วเล่นถูกรุ่นมันมีบวก แต่ว่ามันจะได้นะจะได้ส่วนต่างไม่เยอะ ได้ส่วนต่างไม่เยอะแต่ถ้าหลายรุ่นเดือนหนึ่งก็ก็หลายหมื่นอยู่นะ นะบางศูนย์พระก็ได้เดือนหนึ่งหลายตังค์อยู่นะ แต่ว่า โอกาสเสี่ยงมีไหมมีฮะ พระใหม่ก็มีโอกาสเสี่ยง เหมือนเหมือนหลายคนเนี่ยไปพลาดนะ มันเหมือนกับการกู้ยืมเงินเหมือนกันนะฮะ กู้ยืมเงินหรือให้กู้เงินอย่างเงี้ย ถ้าท่านไปโดนลูกนะลูก ลูกค้าที่ท่านนะมากู้เงินท่านซื่อตรง ก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่ซื่อตรงก็มีปัญหาเหมือนกันวงการพระเหมือนกัน ถ้าเกิดท่านไปจองพระกับคนที่ซื่อตรงก็ไม่มีปัญหาไปเจอคนที่ไม่ซื่อตรงก็มีปัญหา การนะเช่าพระกับศูนย์พระเหมือนกันถ้าท่านเป็นคนเช่าท่านไปโดนคนที่ซื่อตรงก็ไม่มีปัญหาไปโดนคนที่ไม่ซื่อตรงก็มีปัญหา นั้นในเส้นทางของพระใหม่ในเส้นทางของการเช่าหาและสะสม หรือจะเป็นอาชีพก็แล้วแต่ วงการพระเหมือนวงการอื่นมีความเสี่ยงอยู่แล้วฮะ มีความเสี่ยงในเรื่องของการขาดทุนมีความเสี่ยงในเรื่องของการโดนเบี้ยว อันเนี้ยมันต้องมีภูมิคุ้มกันกันเองนะครับเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันเพราะบางคนเนี่ย บางคนเป็นศูนย์พระ เป็นนักสร้างที่เขาเรียกกันว่าเสียเสียเนี่ยบางคนนะครับนะตอนแรกๆมาก็เป็นเสีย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  แต่พอพระออกหรือพระกำลังจะออกกลายเป็นเสีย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  ไอ้เสียเนี่ย ไม่เอกหายนะครับกลายเป็นเสีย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 นะครับคนพวกนี้เกิดฮะ นะเกิดขึ้น ท่านจะเห็นนะครับการที่จะดูรูปลักษณ์ภายนอกของผู้คนอาจจะดูไม่ได้ในสถานการณ์ปัจจุบันแบบนี้นั้นโอกาสเสี่ยงมี มีสูงอยู่ ผมถึงบอกว่าท่านต้องมาดูรายการผมเพื่อมา ฉีดวัคซีน นะท่านต้องมีภูมิคุ้มกันนะ อย่างน้อยเนี่ยท่านเห็นมาเขาบอกภูมิคุ้มกันเนี่ยต้องหลายเข็มนะ แสดงว่าวงการพระเนี่ยท่านต้องหลายชั้นนะ ท่านต้องมีภูมิคุ้มกันหลายชั้นขั้นแรกเนี่ยท่านมาดูรายการผมท่านก็มีภูมิคุ้มกันแล้วล่ะ ว่าท่าน นะจะระบุหรือจะเช่าเอาที่มีมาตรฐานท่านก็มาดูแล้วก็เลือกเอาว่าตรงไหนมีมาตรฐานบ้าง รุ่นไหนที่เขาอยู่ใน นะอยู่ในออนไลน์อยู่ในสื่อต่างๆอันเนี้ย มันโดนมันโดนสกรีนมาแล้วชั้นหนึ่ง แต่ไอ้รุ่นลอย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 อยู่อ่ะมันยังไม่มีการสกรีนเนี่ย อันนี้เสี่ยงหน่อยแต่ถ้ารุ่นที่มีการสกรีนมาแล้วมันก็นะเท่ากับเราเราฉีดเข็มแรกไปแล้วเหลือเข็มสองเข็มสามเท่านั้นเองนะแต่ว่าถ้าไม่โดนก็ดีแต่จะโดนหรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะท่านด้วยท่านไปเจอในจังหวะที่โดนก็คือโดนแล้วครับ นะวงการพระท่านไปดูสินะก็โดนกันเยอะทั้งวงการพระเก่าพระใหม่เนี่ยโดนกันเยอะ โดยเฉพาะนะโดยเฉพาะ ยอดลมยอดลอย โดนกันเยอะที่ผ่านมา ผมถึงบอกว่าเราต้องมีภูมิคุ้มกันตั้งแต่ต้นปีไปเราก็ต้องดูและศึกษา คนที่เราจะจองพระกับเขาเราจะจองที่ไหนอย่างไรเราต้องเช็คให้มั่นใจแล้วก็มั่นคง ไม่งั้นเนี่ยจะเป็นเหยื่อเขาได้นะตรงนี้เนี่ยผมก็นำมาบอกกล่าว คือคือพระเก่าเนี่ยนะพระเก่าเนี่ยผมบอกว่าเป็นเป็นพระเฉพาะทางนะ นะเป็นพระเฉพาะทางท่านก็ต้องศึกษาเรียนรู้ก่อนที่ท่านจะศึกษาพระเนี่ยท่านศึกษาคนก่อนนะ นะศึกษาคนก่อนคนที่จะมาปล่อยพระให้กับท่านเนี่ย ท่านศึกษาเขาก่อน ถ้าเขาคนนี้ไม่แท้พระก็ไม่แท้หรอกครับ ท่านต้องศึกษาคนก่อนนะ นะคนเนี่ย ท่านต้องศึกษาก่อนว่าเขาขายพระเนี่ย เขาเป็นคนแท้ที่ขายพระแท้หรือเปล่า ถ้าเขาไม่แท้เนี่ยพระก็ไม่แท้หรอกครับดูยังไงก็แท้หรือไม่แท้ท่านก็ต้องศึกษานิสัยฮะ ศึกษานิสัยใจคอก่อนนะครับก่อนที่จะเช่าหาและสะสมทุกคนนั่นแหละ ทุกคนนั่นแหละท่านต้องดูก่อนว่าเขา ทำอาชีพอะไรอยู่มั่นคงแค่ไหนอย่างไรหรืออะไรที่มันมารองรับได้ท่านก็ต้อง ต้องศึก ศึกษาในตัวเขาให้รู้ว่าเขาเป็นคนแท้ก่อนก่อนที่จะศึกษาว่าจะไปซื้อพระมาแล้วจะแท้หรือไม่อย่างไรนะครับ ไม่งั้นเนี่ยท่านอาจจะได้ นะอาจจะได้พระที่ไม่แท้มานะฮะ ก็ผมบอกแล้วนะครับว่า วงการพระเนี่ย เป็นวงการที่ ยังเข้ามาลงทุนได้ เข้ามาศึกษาได้มีช่องทางอีกเยอะแล้วในระบบปัจจุบันเนี่ยนะครับมันเอื้อ มันเอื้อกับทุกท่านท่านเข้ามาดูรายการผมเนี่ยนะ เหมือนกับเราเข้ามานะอบรม นะเข้ามาอบรมเพื่อจะนะศึกษาแล้วก็จะเอาไปทำเป็นอาชีพแต่ปกติการอบรมเนี่ยเขาจะต้องมีค่าใช้จ่ายท่านเห็นไหมนะมีนะคอร์สแต่ละคอร์สอบรมแต่ของผมเนี่ยไม่มีหรอก เข้ามาก็มานะมาหาความรู้เอาไป นะแล้วก็สามารถจะไปประกอบอาชีพได้เชื่อผมสิหลายคนที่ดูผมแล้วเนี่ยลองยกมือขึ้นสิว่าใครนำไปประกอบอาชีพได้แล้ว นะใครที่ดูผมอยู่เนี่ยลองบอกเป็นตัวอย่างให้ หลายๆท่านดูซิว่าท่าน ทำอาชีพอะไรแล้วทำ อาชีพเสริมได้ผมว่าหลายท่านเนี่ยทำอาชีพเสริมได้แล้วนะครับหลังจากที่ได้ดูรายการผม เราจะได้แนวทางบางคนบอกว่าอาจารย์ ผมเลี่ยมพระแล้วตอนนี้ นั่นแหละครับท่านได้อาชีพแล้ว บางคนบอกว่าผมจับมาปล่อยไปจับมาปล่อยไปได้แล้ว นั่นคือได้อาชีพแล้วครับแล้วอาชีพนี้ไม่มีใครนะยื้อแย่งจากเราไปได้หรือไม่มีใครมาปลดเราได้ฮะ มันติดตัวเราไปตลอด ในปัจจุบันมันเอื้อ กับทุกคนสามารถจะทำได้เมื่อก่อนทำไม่ได้ครับ นะเมื่อก่อนทำไม่ได้นี่ผมจะบอกให้นะครับคนที่เขาจะทำอาชีพนี้เนี่ย หนึ่งคือเขาต้องมีสถานที่เป็นหลักแหล่ง จะต้องเช่า ถ้าเกิดว่าเราจะขายแบกระดิน เราก็ต้องไปนะเช่าพื้นที่ ถ้าเราจะขายในห้าง เราก็ต้องไปเช่าหน้าร้าน เราต้องมีหน้าร้าน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นฮะ หลายคนขายพระโดยไม่มีหน้าร้านนะครับ มีแต่หน้าบ้านตัวเองเท่านั้นน่ะ ก็ขายพระได้แล้วครับ นั้นการเปิดตรงนี้มันอิสระแล้วสามารถจะทำได้เลย แล้วก็ทำได้ทั้งครอบครัวด้วย ผมถึงบอกว่าเวลาท่านมาดูรายการผมชวนภรรยามาดูด้วย เผลอๆถ้าลูกนั่งดูอยู่นะครับ ลูกจะขายเก่งกับพ่อกับแม่อีกนะ ผมจะบอกให้ เพราะตรงนี้เนี่ยมันเป็นช่องทาง ถ้าเขามี เขาถ่ายรูป เขาโพสต์ลง มีลูกค้าสนใจ ตรงนั้นเนี่ยเป็นอาชีพได้เลยครับ หลายคนเนี่ยนะครับ เข้ามาสู่วงการพระตอนนี้เนี่ย อายุน้อยๆเยอะนะฮะ ที่เข้ามาจากการเล่นหลวงพ่อรวยวัดตะโก แล้วก็เข้ามาสู่วงการพระ ผมยกตัวอย่างให้เห็นชัดก็ได้ ลูกชายผมตอนนี้อายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตอนที่เขาอายุสิบห้า สิบหกเนี่ย ผมบอกว่า ทำไหมแบบนี้นะไลฟ์สดแบบนี้ทำไหม ไม่เอาครับ วงการพระไม่เอาครับ แต่ทุกวันนี้เขาทำของเขาเองฮะ แล้วเขาก็มีรายได้ของเขาเองได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพ่อแม่ เห็นไหมครับ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้อง มาทำแบบพ่อด้วย เพราะว่าพ่อเป็นสื่อ พ่อไม่ใช่เป็นคนขาย เขาไม่ได้ทำเป็นในฐานะสื่อ เขาทำฐานะคนขายฮะ นั้นถ้าถามนะฐานะสื่อการได้เงิน มันไม่ได้เหมือนฐานะคนขายนะครับ ฐานะคนขายเนี่ยมันได้เงินแน่นอนอยู่แล้ว มีช่องทางการขายได้เงิน แต่ฐานะสื่อก็คือการให้ความรู้กับผู้คน ถามว่าเราจะเปลี่ยนฐานะเป็นคนขายได้ไหม ได้ แต่ว่าผมอยู่กับสื่อมาตลอด ผมทำหน้าที่นี้มาตลอด ผมบอกว่าผมภูมิใจกับตรงนี้ ผมก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไป ผมเป็นคนให้ความรู้ เป็นคนให้ช่องทาง เป็นคนให้สัมพันธ์และความเป็นเพื่อนกับทุกท่าน ให้ทุกท่านมีโอกาสได้ติดตาม ศึกษาเรียนรู้หาช่องทาง แล้วแต่ แต่ละท่าน จะมีจังหวะหรือมีช่องทางของตัวเอง แต่ละท่านไม่เหมือนกันบางคนบอกดูรายการผมไร้สาระมี มีเหมือนกันนะครับ มีเหมือนกันโพสต์มาบอกว่าไร้สาระ ผมบอก ขอบคุณพ่อคน สาระเยอะ นะครับผมขอบคุณครับนะที่ท่านมีสาระเยอะ ถ้ารายการผมไร้สาระคุณไปดูรายการอื่นครับ นะไปดูรายการที่คุณได้สาระผมไม่รู้นะในออนไลน์เดี๋ยวนี้ท่านไปดูเถอะรายการไร้สาระบานเลยเต็มไปหมดเลยแต่ผมไม่เห็นไอ้คนประเภทนี้ไปแสดงความคิดเห็นกับรายการแบบนั้นบ้างว่าไร้สาระแต่มาแสดงความคิดเห็นกับรายการผมบอกว่าไร้สาระนั้นผมก็เลยต้องขอบคุณนะนะขอบคุณพ่อคนมากสาระนะครับนั้นคุณก็อยากจะมีสาระดีๆคุณไปหาสาระของคุณฮะ ผมเห็นในปัจจุบันท่านเห็นไหม นะมีการ นะท้าชกกันบ้างศึกแล้วนะมี นะการเมืองมีอะไรต่อมีอะไรซึ่งบางเรื่องเนี่ยนะครับผมไปดูแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะมีสาระอะไรนะครับหลายๆเรื่องเนี่ย แต่ผมไม่เห็นไอ้คนพวกนี้ไปบอกว่าไอ้นั่นไร้สาระแต่มารายการผมมันบอกว่าไร้สาระ ผมเลยบอกขอบคุณครับนะขอบคุณเพราะคนมากสาระนะถ้าคุณมากสาระคุณไปหาสาระเอาของคุณคุณไม่ต้องมาที่ตรงนี้เพราะที่ตรงนี้ไม่เหมาะฮะ ไม่เหมาะกับคนบางคนที่มากสาระนะครับนั้นผมไร้สาระผมอยู่กับแฟนนานุแฟนของผมที่เขาต้องการสาระที่ไร้แบบนี้ฮะ นั้นผมเอาตรงนี้มาพูดให้ท่านฟัง ผมบอกว่าเราจะขับเคลื่อนไปด้วยกันฮะ ขับเคลื่อนไปด้วยกัน เราจะเอาข้อมูลพระเกจิอาจารย์ข้อมูลวัตถุมงคลมานั่งพูดคุยกัน แล้วก็สังเคราะห์ไปพร้อมๆกัน เรามีโอกาสเรียนรู้มีโอกาสศึกษา มีโอกาสร่วมบุญ ตรงนี้สำคัญ การร่วมบุญ การเป็นคนที่เข้าถึงวัดเข้าถึงพระผมบอกว่าตรงนี้เราเติมความสุขให้แก่กันและกันได้ ผมเอาตรงนี้มามอบให้กับทุกท่าน เราจะเห็นนะครับว่า ตอนนี้มีหลายท่านมีช่องทาง ซึ่งเขาในนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าผมหาช่องทางแบบนี้มานานแล้ว ผมหารายการแบบนี้มานานแล้ว ผมดูรายการไหนรายการไหนมันก็ไม่โดนเท่ารายการนี้ นั้นผมบอกว่าท่านมาถูกทาง ท่านมาดูรายการนี้ ท่านได้ประโยชน์ ท่านได้ความสุข อย่างน้อยท่านได้แน่นอน ท่านได้บุญ เวลาที่ผมบอกกล่าวไป ผมเห็นหลายคนไปที่วัด แล้วก็ไปขอพรพระเกจิ ไปร่วมงานปลุกเสก ยังถามไปเจอผมในงานปลุกเสกนะมาขอถ่ายรูปด้วย แล้วก็มาทักทายกัน บอกว่าอาจารย์ไปวัดนู้นไหม ไปวัดนี้ไหม ผมจะได้ตามไปด้วย ผมจะไปที่นู่นที่นี่ด้วย เห็นไหมครับ ตรงนี้มันเป็นความสุขที่เมื่อก่อนมันไม่มี มันขาดหาย เดี๋ยวนี้เรามาเติมความสุขตรงนี้ให้กับทุกท่าน แล้วเราก็จะเดินไปด้วยกันอย่างมั่นคงและมั่นใจ ผมบอกนะครับว่าเรามีเกจิที่น่ากราบไหว้ขอพรมาพูดในรายการแบบนี้ตลอดครับ